อ่ะวันนี้เราจะมาทำนวัตกรรมเรื่องสมุนพืชสมุนไพรในประเทศไทยที่จะทำสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะ มีอะไรบ้างนี่หนึ่งดอกอะไร
อัญชัน
ดอกอัญชันดอกอัญชันเนี่ยถ้าสมมติตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าบีบมะนาวลงไป น้ำสีน้ำเงินจะกลายเป็นสี
ม่วง
จะกลายเป็นสีม่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานี่คือหนึ่งละมันเปลี่ยนสีมันเปลี่ยนสภาพตามกรดใช่ไหมคะ ซึ่งเราวัดค่า พี เอช ได้ไหม เก่งมาก ต่อมาเลยค่ะ เราเลือกใช้สามอย่างสมุนไพรที่ออกสีชัดเจนนะคะ นั่นก็คือหนึ่งอะไรคะ
ชี
นี่คือขมิ้นค่ะ อ่ะ ขมิ้นเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองออกส้มใช่ไหม คราวนี้ค่ะ สีเหลืองออกส้มเนี่ย เวลาที่เดี๋ยวเราจะมาสกัดกันด้วยเอ่อเครื่องเครื่องสกัด มันมันไม่ได้เป็นเครื่องสกัดหรอกค่ะ แต่ว่าเราจะใช้ด้วยการที่เอาขมิ้นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่น พอหั่นเสร็จแล้วนำเรานำไปตากแห้ง เราต้มก่อน หั่นต้ม ต้มแล้ว เดี๋ยวขมิ้นนะคะ มันก็จะน้ำพอน้ำงวด น้ำงวดหมายถึงว่าน้ำลดน้อยลงอะค่ะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็น เอ่อผงที่อยู่ข้างๆขอบขอบเอ่อวัตถุที่เรานำไปต้มนะคะ แล้วมันก็จะเหลือสารสกัดตัวนั้นนะคะ เราเราเรียกว่าพอมันระเหยเสร็จปั๊บอะค่ะ เราจะเอาตัวนั้นเนี่ยมาทำเป็น เอ่อยาดมนะคะ หรือว่ายาหม่องนะคะ เนื่องจากเราเอาสมุนไพรเนี่ยค่ะ โดยการที่มันระเหยน้ำหมดแล้ว มันจะกลายเป็น ผงเล็กๆนะคะ แล้วเอามาผสมกันนะคะ ต่อมาเลยค่ะ ดอกอัญชันก็เช่นกันนะคะ ดอกอัญชันเนี่ย เวลาที่เราระเหยไปค่ะ มันก็จะเหลือคราบนะคะ มันก็จะเหลือคราบเป็นสีเอ่อออกสีน้ำเงินน้ำเงินนะคะ สีเข้มค่อนข้างเข้มเลย แล้วเราก็จะมาทำเป็น ยาหม่องหรือว่าเอ่อน้ำมันหอมระเหยนะคะ ซึ่งน้ำมันหอมระเหยเนี่ยค่ะ มันช่วยอะไรได้บ้างคะ เด็กๆคิดว่า
เอิมเพิ่มเพิ่มกับเพิ่มกำลังใจตอนทำอะไรเนี่ยนะครู
อ่าหมายถึงว่าน้ำมันหอมระเหยก็จะบำรุงหัวใจใช่ไหมคะเมกาอ่ะมีไหมคะกลุ่มนี้
เป็นกำลังใจ
น้ำมันหอมระเหยช่วยอะไรบ้างคะ เวลาที่เรา จมูกโล่งแล้วน้องยาหม่องล่ะคะกลุ่มนี้ ช่วยอะไรบ้างคะ
ช่วยให้ โดนโดนตอนโดนยุงกัด
ยุงกัดแมลงกัดต่อยคราวนี้ค่ะขมิ้นค่ะ น้องคิดว่าถ้าสมมุติว่ามันหยุดแล้วอย่างเงี้ย มันระเหยน้ำเป็นหมดหมดแล้วอะค่ะ น้องคิดว่าสีมันจะมีสีอะไรบ้างคะ
เหลือง สายลุง
ขาวขาวเหลือง
โอ้โห
สีอะไรคะอ่ะ
เงิน สีน้ำเงินค่ะ
ขมิ้นค่ะขมิ้น
สีเหลือง
สีเหลือง สีเหลือง
โอ้ครับในเขียวเหลืองสายแดงด้วยครู
อ่ะ แล้วคราวนี้อัญชันสีอะไรคะ
สีฟ้า
สีน้ำเงิน คราวนี้ค่ะ สิ่งนี้เราเคยกินไหมกินกับข้าวมันไก่
เคย
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ขี
ขิงเห็นไหมขิงเขาเรียกว่าเป็นแง่งต่อมาเลยค่ะ
กินแซ่บครับครู
อันนี้ค่ะ เวลาที่ยุงกัด เรามักจะทุบ
ตะไคร้
เรามักจะทุบตะไคร้ค่ะ ตรงเนี้ยให้มันกลิ่นน้ำมันเนี่ยค่ะ มันออกมาใช่ไหมคะยอดไม้
ครูทุบให้ดูหน่อยได้ไหม
อ่ะกลิ่นน้ำมันเนี่ยมันจะออกมาแล้วคราวเนี้ยค่ะตะไคร้พวกเนี้ยค่ะ มันก็จะกลิ่นมันจะระเหยทำให้ยุงไม่ชอบกลิ่นนี้นะคะคราวนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้ทุกกลุ่มนะคะ
แต่ผม
แต่คนชอบ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวพอหลังจากนี้ค่ะ พอหลังจากที่ครูตาลบรรยายเสร็จครูตาลจะให้ทุกกลุ่มนะคะ
หั่น
กลุ่มนี้ก็จะเป็นขิง กลุ่มนี้จะเป็นดอกอัญชัน แล้วก็กลุ่มนี้จะเป็นขมิ้นนะคะ จะให้ทุบนะคะ ทุบพวกนี้ออกแล้วก็หั่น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 พอหั่นเสร็จปั๊บอะค่ะ เราจะได้เป็นอันเล็กๆ แล้วเราก็จะนำไปตากแห้งก่อนให้มันแห้งก่อนแล้วเราค่อยเอาไปต้มนะคะ เราจะวางบนกระดาษสีขาวนะคะ แต่ละอันเช่นขมิ้นเราก็จะวางไว้บนกระดาษสีขาวแบบนี้เพื่อให้แยกออกนะคะ แล้วเราก็จะนำไปผึ่งแดด พอผึ่งแดดเสร็จแล้ว เราจะนำไปต้มค่ะ หลังจากนั้นพอเรานำไปต้มเสร็จปั๊บระเหยเสร็จปั๊บเราจะมาสกัดเป็นสารระเหยหรือว่ายาหม่องนั่นเองอ่ะคราวนี้คุณตามอยากทราบค่ะว่าเราจะมารู้จักกระบวนทางวิทยาศาสตร์ห้าอย่างค่ะ
อย่ามอง
กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ห้าอย่างเนี่ยคุณตามเคยสอนไปแล้วใช่ไหมกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ห้าอย่างที่มาเกี่ยวข้องกับนวัตกรรมนี้ น้องคิดว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ห้าอย่างหนึ่งคืออะไรคะหนึ่งคืออะไรคะกระบวนการ
ระบุปัญหา
ระบุปัญหากลุ่มนี้ค่ะคุณตาอยากทราบว่าระบุปัญหาเกี่ยวกับนวัตกรรมที่เราจะทำกันเนี่ยคืออะไรคะ
น้ำมันหอมระเหย
ผู้ดิดค่ะ
สมุนไพรไทยสามารถนำมาทำน้ำมันหอมระเหยได้หรือไม่
เออเก่งมากสมุนไพรไทยเนี่ยเออสมุนอ่ะพอพอค่ะสมุนไพรไทยเนี่ยสามารถนำมาทำเป็นน้ำมันหอมระเหยได้จริงหรือไม่แล้วการตั้งสมมติฐานล่ะคะกลุ่มนี้เออเราสามารถทำการทดลองได้จริงไหมบางทีอะค่ะการทดลองเนี่ยเราต้องทำซ้ำๆซ้ำๆกันใช่ไหมถึงจะรู้ว่ามันสามารถทำได้จริงไหมแล้วรวบรวมข้อมูลล่ะคะกลุ่มนี้
เอาสมุนไพรที่มีสีเข้มมาต้ม แล้วก็เอาสมุนไพรที่มีสีอ่อนมาต้มเพื่อเปรียบเทียบกัน
เอาเพื่อเปรียบเทียบกันถูกต้องเก่งมากเอต้าคราวนี้ค่ะวิเคราะห์ข้อมูลค่ะกลุ่มนี้วิเคราะห์ข้อมูลโดยการรวบรวมอะไรคะ
รวบรวมข้อมู
รวบรวมข้อมู
แล้วก็
ล
ล
รวบรวมสมุนไพรใช่ไหม
จากการทดลอง
ใช
ว่า
่
มันทำได้จริงไหมแล้วก็นำไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการสรุปผลสรุปผลคือยังไงคะกลุ่มนี้สรุปผลก็คือนำข้อมูลที่ได้ใช่ไหมคะมาสรุปผลว่าเราเนี่ยได้ผ่านการทดลองจริงไหมและการทดลองเนี่ยมันสำเร็จจริงไหมถูกไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาถ่ายรูปเด็กๆกันแล้วก็มาดูกันว่าเราทำได้จริงไหมอ่ะโอเคค่ะปิดกล้องค่ะหยุดหยุดกล้องหยุดกล้องกดหยุดตรงกลาง